สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Plant With Me พามาเที่ยวสวนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมากันที่ ร้านต้นไม้ลุงหรั่งฟาร์มต้นไม้และมูลไส้เดือนนะคะ ซึ่งเป็นสวนที่อยู่ใกล้ๆแถวบ้านเรานะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าสวนเล็กๆธรรมดาแบบนี้เนี่ยจะมีต้นไม้อะไรน่าสนใจบ้าง มีต้นไม้ในกระแสหรือเปล่าเรามาดูกันนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็พามาดูร้านต้นไม้นะครับ เป็นร้านต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านเราเลยนะครับแล้วเรามาดูว่า จากกระแส บอนสีนะครับที่ กำลังมาแรงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าที่นี่มีบอนสีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปในร้านนะครับ เดี๋ยวเราชมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นฮกหลงนะครับฮกหลงของคุณลุง อันนี้เป็นร้านคุณลุงหรั่งนะครับ
สีสวยมาก
สีสวยมากนะครับ แต่ตัวราคาเนี่ย พอดีลุงไม่ได้ติดไว้ เดี๋ยวเราค่อยมาถามราคากันนะครับ จะให้คุณลุงทักทายหน่อย
ๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณลุงชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีครับชื่อหลังครับ
คุณลุงหรั่งนะครับ
คุณลุงรัง
หลัง
จริงๆผมมาร้านคุณลุงอ่ะบ่อยมาก
ค่ะ
แล้วก็คุณลุงใจดี แล้วก็พาทัวร์ต้นไม้คือมีบอนสีอ่ะเยอะมากคุณลุงเลี้ยงมากี่ปีแล้วอะครับ
4 ปีฮะ
4 ปี
4 ปีเอง
อ๋อ4 ปี
อ๋
คุณลุงเลี้ยงมาประมาณ4
อ
ปีนะครับ หลังจากเกษียณใช่ไหมครับโอเคครับ
หมด หลังจากเกษียณครับ
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นบอนที่คุณลุงเลี้ยงเองทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เป็นลูกไม้อะไรอะครับ
ลูกไม้คือมันเป็นบอนทางใต้ครับเขาชื่อล่อนทองครับ
อ๋อ อันนี้คือบอนร่อนทองนะครับ
ร่อนทอ ง
โอ้กระถางอย่างนี้คุณลุงขายเท่าไหร่ครับเผื่อมีเพื่อนๆสนใจ
ก็ประมาณ
แวะเวียนมา
150-200 บาทเองครับ
อ๋อ จะบอกว่า
ไม่ แพงครับ
กระถางใหญ่มาก
คือกระถางใหญ่มากแล้วก็
เอาไปแยกได้อีกนะคะ
ครับผม
มีลูกลูกเต็มไปหมดเลยนะครับแค่ 150 บาทเองนะครับ
ครับ
อืม สวยด้วยค่ะ
การเดินทางก็สะดวกนะครับ ตรงนี้บางนาตราดกม29เนาะอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ จะเห็นเสียงก็จะค่อนข้างดังนิดนึง
ฮะเพราะติดถนนใหญ่ครับ
ถนน <laughs>
<laughs> นี่เราเจอสตรอเบอรี่สตาร์ของคุณลุงขออนุญาตยกกระถางดูนะครับ
ได้ครับเชิญเลยครับเชิญครับ
ฟอร์มสวยมากนะครับใครตามหาตัวสตรอเบอรี่สตาร์นะครับ
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้คุณลุงขายกระถางเท่าไหร่ครับ กระถางดินเผาด้วย
อันนี้ตกไป550ครับ
อุ้ยสวยมากมาพร้อมกระถางดินเผาแล้ว
550
ใช่ครับ
คือแบบ
จะบอกว่าสวยมากครับ แล้วก็กระถางดีมาก
ใช่ใบเยอะมาก
กระถางดินเผานะครับเพื่อนๆนี
ใช่ ดูสก่อนโอ้โห
่
สวยเทพ
อันนี้
เราไม่ต้องหาบอนแบบราคาแพงๆนะครับ ก็สวยได้นะครับ อันนี้ก็ราคาย่อมเยาหยิบหาซื้อกันได้ง่ายอยู่นะครับ วันนี้จะขออนุญาตคุณลุงยกกระถางได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับได้เลยครับข้างในก็ได้นะครับ
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
อันนี้เป็น
อันนี้
ลูกไม้ฮะเป็นใบบอนใบกลมฮะ
อ๋อ
อุ๊ยแต่ว่าสวยเนาะ
อันนี้เป็นลูกไม้ใบกลม
ฮะบอนใบกลมครับ
สวยมากครับ อันนี้ ราคา 800 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็มาเลือกซื้อได้นะครับ เป็นฟอร์มใบกลม ซึ่งส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเห็นเนาะคุณลุง
ไม่ค่อยเห็นฮะไม่ค่อยเห็น
ยังเป็นลูกไม้
ยังเป็นลูกไม้แต่สีสวย
ฮะคือ
แต่สวย
มาก
เรา
มาก
ผสมพันธุ์ขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้ตั้งชื่อคือไม่ได้ตั้งชื่อก็จะเป็นลูกไม้ทั้งหมดฮะ
ค่ะ ค่ะ
จะเรียกเป็นลูกไม้
ครับ
อ่า
แต่ถ้าเราเข้าสมาคมตั้งชื่อแล้ว เจ้าของที่ผสมก็ต้องเป็น
คนตั้งชื่อขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เลย
อืมโอ้โห
และอย่างต้นนี้
อันนี้ก็สวยมาก
ชื่ออะไรเอ่ยอันนี้
อันนี้ชื่อ New Wave ครับ
อ๋อ New Wave เพื่อนๆบางคนอาจจะมีต้นนี้นะครับ แต่จะบอกว่าสี
อันนี้ผู้หญิงชอบฮะคุณ
สวยสดใสมาก
สวยมากจริงๆ
ผู้หญิงชอบ
คือลายมันชัดมาก
ใช่
แล้วก็คุณลุงใส่กระถางไม่ธรรมดานะครับ อันนี้เป็นกระถางเซรามิกนะครับ สวยงาม
ใช่มันอยู่ดีมากๆเลยอ่ะ
ก็ตอนนี้เข้าหน้าหนาวเนาะ ก็จะมีลมนิดนึง
ใช่ครับใช่
นี่ลุงเมียนนี้ด้วยอันนี้เรายังไม่ได้ให้ทุกคนดูเนาะตะกี้
เออ น่ารักมาก
อันนี้เราเป็นบอนคือเราย่อส่วนเข้ามาคือเขาเราเอาแต่ต้นเล็กๆอ่ะเราเอามาลงใส่กระถาง
<laughs>
ค่ะ
ดู
อันนี้เป็นตัวไหนบอนตัวไหนครับคุณลุง
เพราะ ไกเซอร์ฮะ
อ๋อ เป็นเจ้า
เจ้
อ๋
กรุงไกเซอร์นะครับ
าคุณไกเซอร์
อ
ยังไซส์แบบ baby นะครับ
baby เลย
แล้วก็คุณลุงก็ใส่แก้วน่ารักมากนะครับ
เบบี ใช่
baby ครับ มีราคาให้ด้วยนะครับ
200 บาทนะคะ
ราคาย่อมเยามาก เราไม่ต้องไปไกลเลย เราไม่ต้องไปหาวังบอนหรือว่าที่ไหนไกลๆนะ บางนาตราด กม.29 ตรงนี้นะครับ
มีของตกแต่งสวนน่ารักน่ารัก
มีแคคตัสด้วย คุณลุงขายแคคตัสด้วย อันนี้ต้นอะไรอะครับคุณลุงที่เป็น
อันนั้นคือเป็นบอนลูกผสมฮะ เป็นบอนลูกผสม
เป็นลูกผสม ยังเป็นลูกไม้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้สวยมากเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ
อันนี้ลุงก็ไปซื้อเข้ามาตอนต้นเล็กๆแล้วเราก็ไปเลี้ยงเอาครับ
อ๋อ ครับ เอ๊ะ ตัวนี้เหมือนจะถามชื่อลุงหลายรอบนะ <laughs> อะไรนะ มิ่งมงคลไหม
มันคล้ายฮะ
อ๋อ มันคล้ายแต่ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันอ๋อ
คล้าย เป็นลูกไม้เหมือนกัน
แต่ว่าใบแบบลายสวยเทพมาก
เดี๋ยวขออนุญาต
ครับเชิญครับเชิญได้เลย
เนี่ยนะครับ เป็นลูกไม้ที่สวยมากนะครับ อันนี้คุณลุงตั้งราคาไว้ที่เท่าไหร่เอ่ย
1,500 บาทครับ
1,500 บาทนะครับ เพื่อนๆ
โอ้สวยมาก
มาเลือกชมได้นะครับ เป็นลักษณะดีมากนะครับ
นี่
โอ้โหลายสวยจริง
โห สวยจนอยากได้เลยอะลุง <laughs> สวยจริงๆนะ นี่ใครเห็นคลิปเราต้องมาที่ร้านลุงมาเอาต้นนี้ไปนะ
อืม
ครับ
แล้วก็อันนี้คุณลุงเลี้ยงตัว มูลไส้เดือนเนาะเลี้ยงไส้เดือนแล้วก็คุณลุงก็ใช้มูลไส้เดือนตรงนี้แหละมาเลี้ยงบอนสีด้วย
ไส้เดือน
อืม
เราก็เพิ่งเคยเห็นว่าเขาเลี้ยงแบบนี้
ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือมูล วิธีการทำมูลไส้เดือนเหรอคะ
อืมใช่
อ๋อ
คุณลุงครับอันนี้คือเปิดดูได้ไหมเอ่ย
ได้ครับ
เปิด นี่
อันนี้คืออะไรคะอยากให้คุณลุงเล่า
อันนี้คือการเลี้ยงไส้เดือนครับไส้เดือนที่มาจาก
<chuckles>
ต่างประเทศนะครับอันนี้มาจากแอฟริกาครับ
อ่า
อันนี้นะฮะ
อ่าเดี๋ยวให้คุณลุงเล่าให้ฟังนิดนึงเนาะ
อันนี้คือเป็นไส้เดือนจากต่างสายพันธุ์ต่างประเทศนะเป็น
อืมครับ
สายพันธุ์บลูครับ เป็นบลูกับ
อืม
AF ผสมกันฮะ
ครับ โอ
อันนี้เราก็จะเลี้ยงรวมกันฮะ
้ ครับ
เราจะเลี้ยงด้วยขี้งัวครับ
อืมเป็นขี้วัวนะครับ
ขี้งัว เนี่ยเราเลี้ยงไว้อย่างเงี้ยประมาณ1 เดือน
อันนี้ก็ตัวเล็กๆแบบนี้เลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ ใช่ครับ คือเขาจะโตไม่ใหญ่ฮะแต่เขากินเก่งฮะ
อืมอ๋อแต่เขากินเก่งคุณลุงบอกว่ากินเก่ง
กินเก่ง ฮะกินเก่งฮะเพราะว่าอย่างนี้อันนี้เขาเรียก
อืม
AF ครับอย่างนี้
AF
คือเราเลี้ยงปนกันฮะ
พัน AF นะครับเพื่อนๆ
ฮะจะเลี้ยงปนกันฮะ
อืม
คือเราจะเลี้ยงรวมกันแล้วเขาจะพอครบ1 เดือนเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ
อืม
พอครบ1เดือนแล้ว
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวผมจะทำ
เนี่ยนะครับคุณลุงเลี้ยงแบบออร์แกนิกมากนะครับปุ๋ยก็เป็นผลิตเอง
พอครบ1 เดือนแล้วเนี่ยเขาจะกิน ให้มันละเอียดหมดแล้ว พอละเอียดแล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปร่อนได้ครับ
อืม อ่า
อันนี้อันใหม่
ลำบากคุณลุง <chuckles>
ไม่เป็นไรนะนี่ครับนี่ครับพอครบ1
อ๋อ
เดือนแล้วเนี่ยแล้วเขาจะละเอียดมากเลยเนี่ยอันนี้เป็นมูลหมดแล้วครับ
อืม ครับ อืม
อันนี้เป็นมูล
อ่าเนี่ยนะครับเพื่อนๆครับเนี่ยมูลไส้เดือนที่เลี้ยง
อันนี้เป็นมูลเหรอครบ1 เดือนแล้ว
1 เดือนนะครับคุณลุงเลี้ยงมา1เดือนแล้วก็จะเป็นเนื้อละเอียดมากนะครับอันนี้คุณลุงร่อนมาแล้วใช่ไหมครับอ๋อยังไม่ได้ร่อนนะครับ
นะ ละเอียดมากเลยครับ ยังไม่ได้ร่อนนะ ยังไม่ได้ร่อนครับ
อืม
ถ้าร่อนแล้วจะอยู่ทางด้านโน้นครับอันนี้
อืม
อันนี้คือร่อนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ร่อนแล้วนะครับ อ๋อคุณลุงร่อนโอ้เป็นกะละมังใบใหญ่มาก
เนี่ยอันนี้คือร่อนแล้วครับ
อืม
เตรียมที่จะบรรจุใส่ถุงจำหน่ายครับ
อื ม โอ้ เนี่ยนะครับคือเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะครับ
เนี่ย ธรรมชาติล้วนๆเลยครับออร์แกนิกครับ
อืมที่คุณลุง เลี้ยงเองนะครับ
ไม่มีสารเคมีเจือปนเลยครับ
สุดยอดมากนะครับ
พอครบ 1 เดือนแล้วเขาจะเป็นแบบนี้แล้วเราก็มาร่อน
อืมครับ
เราเลี้ยงโดยใช้ขี้งัว
ครับ ครับ แล้วคุณลุงแพ็คตัวแพ็กเกจของคุณลุงนี้คือ1กิโลหรือว่า
1 กิโลครับนี่ครับ
อ๋อคุณลุงขายออนไลน์หรืออะไรด้วยไหมอะ
อ๋อส่วนมากจะขายหน้าร้านอย่างเดียวไม่ได้
อ๋อขายหน้าร้านอย่างเดียว อันนี้นะครับคุณลุงทำแพ็กเกจแบบดีมากนะครับมูลไส้เดือนแท้นะครับ
เนี่ยครับ
Vermicompost นะครับ เดี๋ยวนะคุณลุงขายหน้าร้านอย่างเดียวก็ เดี๋ยวในอนาคตเนาะเผื่อมี <laughs> ใครซื้อออนไลน์ก็หรือ
ครับครับอนาคตคิดว่าอนาคตนะ
ในอนาคตเนาะเผื่อว่า
จะขายออนไลน์
ถ้าใครอยากได้นะครับก็อาจจะมีช่องทางเดี๋ยวผมอาจจะเป็นช่วยประชาสัมพันธ์คุณลุงอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ ได้ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือคุณลุงขายหน้าร้านอย่างเดียวนะครับถุงละเท่าไหร่นะครับคุณลุง
35 บาทครับ
35 บาทนะครับไม่แพงเลยนะครับ
กิโลครับ
1 กิโลขนาด1 กิโลอันนี้เรามาดูบอนของคุณลุงที่คุณลุงเพาะเองนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนด้านในร้านนะครับ เราเจอบอนแปลกๆอีกแล้วนะครับ
อันนี
อัน้นี้ชื่อว่า
ชื่อว่า
ม้ากันทกะ
ม้ากันนกะ
ม้ากันทกะนะครับม้ากันทกะนี้ปะ โอ้
ใบใหญ่มา
อันนี้ใบใหญ่มากนะครับ
กสวยด้วย
อันนี้กระดูกอย่างนี้เราเรียกกระดูกขาวไหมครับแบบนี้
กระดูกขาวครับ
กระดูกขาวใบจะสีโทนออกเขียวอ่อนๆเนาะ
ใช่
เราไม่ค่อยเจอนะครับบอนตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นบอนหายากบอนโบราณ
อันนี้คือหายากกว่าครับ
อืม
ตัวนี้คือหายากกว่ายากมาก
เดี๋ยวเราไปดูคุณลุงบอกว่ามีตัวที่หายากมากๆนะครับ
อันนี้ชื่อองคุลิมาลครับ
ว้าว องคุลีมาน
โห
โอ้สวยมาก
องคุลีมานชื่อก็เท
อัน นี้ผม่จับใบได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับจับได้ครับ
อันนี้คุณลุงตั้งราคาไว้เท่าไหร่คะ
อันนี้ผมตั้งไว้9,000
9,000 นะครับ
9,000 แต่ต้นใหญ่มากแล้วนะคะ
คือเราจะบอกว่าเป็นต้นที่ใหญ่มากนะครับ
ใช่
ก้านเขาจะดำสนิทเลยนะครับ
ให้ น้องถือให้น้องถือ
อืม
อ๋อ
ให้น้องถือ
อืม
คุณถ่ายได้
เนี่ยนะครับคือตัวก้านเนี่ยจะดำสนิทเลยนะครับแล้วก็กระดูกเขาเนี่ย ตรงสะดือก็จะดำเนาะ
ใช่ครับ
สะดือดำมาครึ่งหนึ่งแล้วก็เส้นเขาก็จะเป็นออกเขียวๆ
ครับคล้ายๆ black light เลยครับ
คล้ายๆ black light คุณลุงบอกนะครับถ้าไฟส่องนี้เราจะเห็น
อืม
ใช่
ชัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ดูลายซะก่อนนะทุกคน
เป็นบอนหายากนะครับชื่อองคุลิมานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ให้สีแดงเหลือบดำ
ครับ
ครับ
แล้วก็ให้ความรู้สึก
ก็
เหมา
เขียว
ขึงขัง
ะสำหรับ
ด้วย
มากๆใส่ได้
สาย dark เลยเพราะเลยครับ
คุณลุงบอกว่าเหมาะสำหรับสาย dark นะครับ
จริง
dark ก็ชอบ
แล้วก็อันนี้นะครับก็เป็น
ๆข้างๆก็จะเป็นนางไหม
นี่นางใหม่
นางไหมเป็นบอนสียอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับที่มาแรงเอามากๆเลยนะครับตอนนี้นะครับ อันนี้ก็มีราคาด้วยนะครับคุณลุงปักป้ายไว้ให้นะครับก็ 2,000 บาทนะครับแต่ลำต้นใหญ่มากนะครับอันนี้ต้นสูงเกือบ40 เซนได้มั้งต้นนี้นะครับ ต้นใหญ่ต้นใหญ่
กัดสีได้สวยมากแล้วด้วยนะคะ
อืม อืม
นี่เดี๋ยวเราจะพามาดูนางไหมอีกตัวหนึ่งใช่นางไหมเหมือนกัน
นั้นไม่ใช่ครับอันนี้พระนคร
ไม่ใช่
อ๋ออันนี้เป็นพระนคร เราเคยเห็นแต่พระนครอันใหญ่
อันใหญ่ใช่
งั้นเราต้องยกมาเทียบขอ
นะเดิน
ได้ได้
อนุญาตยกนะครับ
ได้เลยครับได้เลย
ขออนุญาตนะคะ
โอ้อันนี้เป็นพระนครที่สวยมากนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ
ต่างกันยังไงเดี๋ยวมาดูนะคะ
คุณลุงช่วยเล่าความต่าง <laughs> ตอนนี้ผมแยกไม่ออก
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นใบกลมกว่า
เออ อ๋อเป็นใบค่อนข้างกลมกว่าใช่ไหมครับ
ใช่พระนครใบกลมฮะ
พระนครจะใบกลมนะครับ
ถ้านางไหมจะเป็นรูปหัวใจครับ
อ๋อนางไหมจะเป็นรูปหัวใจ เพื่อนๆดูนะครับ โอเค
อ่ะ
เผื่อใครไปซื้อแล้ว
เทียบความต่างได้เนาะ
แยกไม่ออกเนาะ อืม
นี่
โอเค อันนี้พระนครทางด้านซ้ายมือนะครับอันนี้กระถางเท่าไหร่ครับคุณลุงอันนี้
อันนี้ลุงไว้คือเราขายไปหมดแล้วตอนนี้จะเก็บไว้เป็น
อ๋อ
คุณแม
พันแม่พันธุ์
่อ๋อ
อ๋อ พระนครต้นนี้คุณลุงเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับแต่ว่าคืออันนี้ต้นเขากระถางไม่ใหญ่มากแต่ว่าใบเขาเยอะมาก
ใช่ แล้วเขาก็กัดสีได้สวยมากด้วย
อืมใช่
ถ้าขายก็อยู่ในราว1,500
อื
อ๋อประมาณ 1,500นะครับแต่ว่า
ม
คุณลุงตอนนี้ยังไม่ขายนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยมาอัปเดตว่าเผื่อคุณลุง ผ่าหัว <laughs> ได้เยอะ
ใช่ครับใช่ถ้าผ่าหัวก็เรามาทำแบ่งปันกันได้
อันนี้นะครับ อันนี้
อันนี้คือไก่ตัวงามค่ะ
ไก่ตัวงาม เป็นบอนสีตระกูลไก่นะครับซึ่งคุณลุงมีหลายต้นมากนะครับต้นนี้ไก่ตัวงามไก่ตัวงามเนี่ย
เราเรียกว่าอะไรนะคะ ตับใช่ไหมคะ
ตับไก่
แยกว่าเป็นตับไก่ <laughs> ชอบคำนี้มากคำว่าตับไก่
เออตับ ใช่ไหม คือไก่ตัวงามเนี่ยคือใบเขาเนี่ยมันจะมีลักษณะ
<chuckles>
เหมือนผีเสื้อไหม
ใช่
แล้วก็ คือเขาจะมีความเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับแล้วก็ตัวสีที่กัดเนี่ยจะเป็นสีออกโทนขาวชมพูนะครับซึ่ง มันดูเหมือนมันขรุขระแต่มีความสวยในรูปแบบของเขานะครับอันเนี้ย
อ่า
เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับอันเนี้ยเป็นต้นใหญ่
200 บาทครับ
หนึ่งอันนี้กระถาง 1,200 บาทนะครับเราไม่ต้องไปไกลด้วยเราสามารถมาซื้อที่ร้านแล้วก็ยกกลับบ้านได้เลยไม่ต้องแบบไปเสี่ยงว่าส่งไปรษณีย์หรือส่งตะกร้าแล้วแบบมีความเสียหายอะไรอย่างเงี้ยครับ
1,200 บาท
โอเค
ชอบตรงที่ลักษณะใบเขาจะมีลายนูนลายนูนขึ้นมาแทนที่จะเป็นใบเรียบๆมันเป็น่ใบที่แบบมีเขาเรียกอะไรมี
อืม ใช
texture เนาะ
เออมันมี texture มันมีแบบสัมผัสที่ไม่เหมือนต้นอื่น
อืม
นี่ก็เป็นลูกไม้ระหว่าง
อืม
บอนดำครับ
อืม อันนี้คือบอนดำคือ
เป็นลูกไม้ฮะ
แต่ไม่ใช่บอนสีใช่ไหมครับหมายถึงว่าผสมกับบอนดำ บอนดำที่เหมือนบอนกระดาษอะไรอย่างนั้นไหมครับ
ไม่ใช่ฮะเป็นบอนสี
ไม่ เอาเป็นบอนสี
เป็นบอนสีมันคล้ายๆกับ
อืม
บอนสีพวกพญาขอม
อ่า
อ๋อ
เอาผสมกันมาอันนี้ลุงก็ได้มา
อืม
จากฟาร์มพิพัฒน์พงศ์อีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ
จากต้นเล็กๆเป็นลูกไม้ซื้อมาแล้วเราก็มาเลี้ยง
ครับ ครับ อืม
แต่ว่า
อันนี้เป็นลูกไม้ที่มีลักษณะดีมากนะครับ
ครับ
ใครที่ชอบไม้ที่เป็นสาย dark บอนสีที่เป็นสีขรึมนะครับ
เข้มมาก
บางคนจะสะสม
เข้มแข็งแรงฮะ
แข็งแรงใช่
เข้มใช่
ก้านแข็งแรงมาก
ใช่ ก้านแบบดำดูขึงขังมากจริงๆ
อันนี้คุณลุงเก็บเมล็ดไปแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อกำลังผสมอยู่ฮะ
อ๋อกำลังผสม
ฮะรอเขาอยู่ครับ
อ๋อ
อ๋อ ผมนึกว่า อ๋อนี่ไงเขากำลังเริ่มเป็นใช่ไหมครับ
ฮะ กำลังจะติดฝักครับ
อ๋อกำลังจะติดฝักนะครับ อันนี้คุณลุงผสมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีบอนอีกตัวที่ผมแอบมาเห็นเมื่อครั้งที่แล้ว แต่ตอนนี้เหมือนใบจะมาเพิ่มแล้วใช่ไหมครับ ครั้งที่แล้วเหมือนจะมีใบเดียว
อ๋อ ใช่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 
อันนี้ขออนุญาตคุณลุงยกนะครับ
ฮะ เชิญครับ
นี่เป็นบอนที่เราตามหาอยู่เหมือนกัน
ชมพูทวีปค่ะทุกคน
สวยมาก
โอ
อันนี้สวยมาก สวยจริง
้ รายละเอียดดีมากๆค่ะ
ๆ ชมพูทวีปนี้เขาจะอยู่ตับไหนอะครับคุณลุง เขามีตับของเขาไหมหรือว่า
อ่า อยู่ในตับพระพุทธเจ้าครับ
อ๋อตับพระพุทธเจ้า
อื ม
ต้นนี้สวยจริงๆ
นี
คือกัด่สีแบบดีมากนะครับ อันนี้คุณลุงเป็นต้นแม่ใช่ไหมครับ
สวยมาก
คือเราซื้อลูกเขามา
<laughs> ซื้อลูกเข้ามา
แพงมาก
<laughs>
กะว่าจะเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์
คุณลุงบอกว่าแพงมาก
ครับกะ
เราเคยเห็นที่ตลาดสิงห์บุรีก็แพงเอาเรื่องอยู่ต้นเล็กกว่านี้
แพงใช่ แต่ว่า
เนี่ยผมก็ซื้อมาจากสิงห์บุรี
อ๋อ คุณลุงได้มาจากสิงห์บุรีเหมือนกัน
ครับซื้อมาจากสิงห์บุรี
แต่สวย
แต่
ตอนนั้นมีใบ
มากจริง
สวยเนาะ
เดียว
ๆ ใช้เวลานานแค่ไหนถึงได้แบบเป็นใบใหญ่อย่างเงี้ยคะ
ถ้าจริงๆแล้วบอนอ่ะประมาณ6 เดือนนะครับ
โอ้มันใช้เวลาเนาะ
เดือน
6 เดือน อ๋อ
อันนี้นะครับ
ไปกองหนึ่งแล้วก่อนไปทำบ่อ
อันนี้เป็นต้นล่ำซำนะครับ สวยมากนะครับ โห
อยากได้ว่าเอาไปเลี้ยงไปได้เลย
แบบไม่ต้องเลี้ยงนะคะ
ล่ำซำนะครับ อันนี้กระถางนี้ 2,000 บาทนะครับสวยมากนะครับ
ใช่ คน จีนชอบ
โอ้
เราไม่ชอบเลี้ยงเดี่ยวๆเขาบอกมันใช้เวลานาน เรื่องจริงอย่างเนี้ยลุงเลี้ยงก็3 ปีอ่ะ
กว่าจะ
โตมาได้แบบนี้ก่อนลุงมีเยอะนะ มีประมาณ5-6 กระถางกระถางใหญ่ๆจริงๆเขามาซื้อบ้านอย่างเงี้ยกระถางเขาก็เป็น จริง
ก่อนก็เคยรู้จักบอนสีก็คือเลยแล้วพกหลงใช่ไหมหนูไม่เคยเห็นอยากเดินตอน
อันนี้ฮกหลงเรารู้จักแต่ฮกหลง แล้วก็กับเจ้ากรุงไกเซอร์ที่จะมีแบบแทบจะทุกบ้าน อันนี้บ่อทองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูบ่อทองนะครับ นี่บ่อทอง อันนี้ก็เป็นพวกบอนโบราณหมดเลยใช่ไหมครับ
บนโบราณครับ อยู่ในตระกูลแบบเดียวกับพวกหงสุวรรณหงเหิน
อืมเราเคย
เป็นตระกูลเดียวกันกับหงสุวรรณหง
เห็นหงสุวรรณกับหงเหินที่ตลาด
ใช่
เหิน
สิงห์บุรี
ใช่ใช่
สวยสวย
ชื่อสีก็จะคล้ายกัน
ค่ะบางทีแยกไม่ออกเลย
แยกไม่ออกครับบางคนแยกไม่ออก
อันนี้ใช่นกกระทาไหมครับ
ใช่ครับนกกระทา
อ๋ออันนี้เป็นนกกระทานะครับ นกกระทาเนี่ยคือเขาจะเม็ดเขาจะสีขาวๆเล็กๆเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> ผสมค่ะ
เม็ดเขาจะเยอะมาก
เม็ดจะเยอะมากแล้วเป็นสีขาวเล็ก
อันนี้คือแม่กลองใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับแม่กลองคือตัวนี้ครับ
ๆ นี่โอ้โห จะบอกว่าใบใหญ่มากนะครับ เม็ดจะเป็นเม็ดสีแดง ใบสีเขียวอ่อนๆ
เนี่ย นี่ลูกผสม ผมจะบอกคล้ายๆกับที่เขา
เนี่ยนะครับแม่กลองนะครับ
อันนี้ลุงก็ไปซื้อลูกไม้มาจากฟาร์มวัดผม
ราคา 2,500 นะครับ คุณลุงบอกว่าอันนี้เป็นลูกไม้มาจากฟาร์มพิพัฒน์พงศ์นะครับ ลักษณะเกือบคล้ายบอนพริกกระเกลือเนาะแต่มีแค่เม็ดสีแดงอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
แล้วก็ ตัวสะดือเป็นสีแดงนะครับ
ใช่
แล้วก็ก้านเป็นสี
ดำเลย
ดำเลย
ใบกลมมนนะคะ
ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นลูกไม้อะไรกับอะไรไม่รู้แต่ว่า
นี่
ไม่
สวยมาก
ไม่
ฝั่งขวามือเป็นลูกไม้เนาะก็ที่เราให้ดูตะกี้นะครับ ก็จะมีตัวสะดือสีแดง ซึ่งแต่ตัวเม็ดสีเขาเนี่ยเกือบคล้ายตัวแม่กลอง แต่อันเนี้ยจะค่อนข้างใบค่อนข้างกลมกว่าเนาะ
แข็งแรงกว่าใบหนา
ใบกลมกว่า ใบหนาแข็งแรงกว่านะครับ
อืม
แต่ตัวแม่กลองเนี่ยคือเขาอะก้านจะเป็นสีเขียวแม่กลองตัวนี้ลุงขายเท่าไหร่เอ่ย
ขาย1,500
1,500นะครับ แม่กลอง 1,500ใครชอบบอนโบราณนะครับ อันนี้เป็นตับอะไรเนาะตับเขาเรียกอะไรตับอำเภอ
จังหวัด
จากอำเภอครับ
อำเภอ
อำเภอใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นความสนุกอีกอย่างหนึ่งในการเลี้ยงบอนสีนะก็คือต้องจำชื่อให้ได้แล้วก็จำแนก
ใช่ครับ
นี
ลักษณะแตกต่างระหว่าง
่
ใช่
อีกพันธุ์ของเขาให้ได้
เราเห็นไก่อีกตัวนะครับ อันนี้คือไก่สุดสงวนนะครับ ก็ถ้ามีเพื่อนๆบางคนเลี้ยงบอนที่เป็นตระกูลไก่นะครับ ก็ อันนี้ก็น่าจะคุ้น รู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันนะครับ ไก่สุดสงวนนะครับ อันนี้คุณลุงขายไหมเอ่ย
อ๋อพอดีเพื่อนให้มา
อ๋อ อันนี้คุณลุงบอกว่าเพื่อนให้มา
ให้มาเลี้ยง
แต่สวยมากเลยนะครับ ไก่สุดสงวนนี่เขาจะมีเม็ดแบบขาวๆชมพูชมพูตรงกลางแล้วก็ไม่เยอะเนาะไม่ได้แบบกระจาย
ใช่
แปลกมาก
จะเป็นกลุ่มก็จะเป็นกลุ่ม
ใช่เป็นกลุ่ม แล้วก็กระดูกกับเส้นก็เป็นสีชมพูนะครับ อันนี้ก็สวยแปลกตานะครับ ผมอาจจะชอบ บอนสีที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตยกแป๊บหนึ่ง
อันนั้นก็คือวิ่งมงคลเลยครับ
มิ่งมงคลก็เป็นลักษณะที่แบบสวยมากเหมือนกันคล้ายๆกับต้นตรงทางเข้าหน้าร้านที่เราถ่ายให้เห็นตอนแรก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
ขออนุญาตคุณลุงเอาออกมาโชว์นะครับ
นะ ได้ครับ
นี
อันนี้นะครับส่วยงามมาก คือถ้าใครชอบบอนสีที่มีลักษณะ เส้นผ้า แล้วก็กระดูกสีดำๆอย่างเงี้ยนะครับ ก้านดำๆเนี่ยนะครับ
จะต้องชอบตัวนี้แน่ๆ
มิ่งมงคลเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสม นะครับ
อันนี้คุณลุงตั้งราคาไว้
อันนี้คุณลุงติดราคาไว้ที่ 3,500
3,500 แต่ว่าต้นก็ใหญ่แล้ว แล้วก็ใบกัดสีสวยมากๆราก
ลากทะลุเลย
รากทะลุ
ทะลุด้วย
อันนี้มีหัวไหมครับคุณลุง
มีหัวแน่นอน
มีหัว
อ๋อมีหัว
ครับ
ด้วยคุ้มราคามากๆทุกคน
แน่นอน
มีหัว
คุณลุงบอกว่าไม่ขายออนไลน์นะ เพราะว่าคุณลุงเป็นห่วงต้นไม้เวลาที่ส่งไปรษณีย์แล้วมันอาจจะบอบช้ำจากการส่งขนส่ง
สงสารต้นไม้ จากการขนส่ง
ก็ถ้าใครสะดวกสามารถเดินทางมาซื้อได้ที่หน้าร้านเลย ก็จะได้ยกต้นสวยๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยไปกลับบ้านไปเลย
กลับบ้านไปเลย เนาะใครอยู่กรุงเทพปริมณฑลคือเดินทางสะดวกมากบางนาตราดกม29นะครับ ตรงปากทางจะมีป้อมตำรวจอยู่แล้วก็ร้านเนี่ยอยู่หลังป้อมตำรวจเลยนะครับ
ชื่อ
ก็
ใช่
ชื่อตลาดไอแพน
ตลาดไอแพลนนะครับมีอยู่แค่
iPlant นะคะ
2-3 ร้านนะครับแต่ว่าร้านคุณลุงเนี่ยเหมือนเป็นรังบอน <laughs> ย่านบางบ่อเลย
<laughs> จริงค่ะคุณลุง
<laughs> เยอะเยอะมาก
คุณลุงแอบมีบอนสีสวยๆแบบว่าซ่อนไว้หลังร้านเยอะมาก แล้วคุณลุงขายไม่แพงด้วยนะ
ไม่แพงไม่ต้องดันด้นไปไกล
ใช่ แล้วไม้คุณลุงคือแข็งแรงมากนะทุกคน
คุณลุงครับอันนี้เป็นอะไร bubble
ใช่ครับ Bubble ครับ
นี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูคือเราเคยเห็น bubble เนี่ยเขาขาย เนี่ยทรงไม่ได้สวยแบบนี้เลยนะครับ อันนี้สูงประมาณ35เซนได้นะครับแถมมีลูกๆนะครับหน่อเล็กๆอีกเต็มเลยนะครับคุณลุงขายแค่ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็สวยมาก
นี่
ความสวยจริง
ดูรายละเอียดนะคะ
มีด่างด้วยนะไม่ธรรมดานะเนี่ยมีใบด่างด้วยนะครับ
ใช่
ถ้าใครสังเกตเนี่ย
คุ้มราคามากๆ มายกเอาไป
ปกติบับเบิ้ลไม่มีด่างนะ <laughs> เนี่ย
ไม่มีครับไม่มี
ผมเพิ่งเห็นเหมือนกันว่ามีใบด่าง
ก็อย่างอันนี้ก็จะเป็นตัวบอนโบราณแบบที่เราเคยเห็นตามบ้านเนาะ
คืออันนี้เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์
คนจะปลูก
ใช่ครับทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
เจ้าคุณไกเซอร์
เจ้ากรุงไกเซอร์ของคุณลุงเนี่ยคือสมบูรณ์มากๆนะครับดูนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้นิ้วมือนะครับใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับ
นี่ต้นนี้ยิ่งใหญ่
ต้นตรงป้าตรงนั้นน่ะใหญ่มากอันนี้สองมือก็ยังใหญ่กว่าเลยนะครับ
มีตรงนั้นด้วย
อันนี้เป็นตัวสาวน้อยปะแป้งนะครับที่ทุกคนมักจะสับสนกันระหว่างสาวน้อยปะแป้งถมยาปะแป้งแล้วก็พริกกับเกลือนะครับ สาวน้อยปะแป้งอันนี้เรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือว่าเขามีเม็ดสีแดงสีขาว แต่ว่าตัว สะดือตัวเส้นเนี่ยก็คือจะเป็นสีเขียวคล้ายๆกับใบเลยนะครับแล้วก็ตัวก้านเนี่ยก็จะเป็นสีเขียว อันนี้ก็คือเป็นตัว สาวน้อยปะแป้งครับก็สำหรับวันนี้นะครับ Plant With Me นะครับก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนบอนนะครับร้านต้นไม้ที่มีบอนสีเยอะมากนะครับที่บางนาตราดกม29นะครับติดริมถนนบางนาตราดขาออกชลบุรีเลยนะครับซึ่งคุณลุงไม่มีขายออนไลน์นะครับเพราะว่าคุณลุงบอกว่าคุณลุงสงสารต้นไม้ถ้าเกิดว่าเราอุตส่าห์แพ็คอย่างดีแต่ว่าบางทีเขาขนส่งแล้วสภาพที่ไปถึงลูกค้าเนี่ยคือบางทีก็เสียหายจนคุณลุงรับไม่ได้นะครับก็เลย จะขายแค่หน้าร้านอย่างเดียวนะครับ
ตลาด I-Plant นะคะ
ตลาดไอแพลนใช่ครับ
เป็นร้านต้นไม้
มาง่ายมาก
เป็นตลาดต้นไม้ที่ยังมีร้านไม่เยอะมาก แต่ว่าเราดันมาเจอ
ร้านบอน
ร้านบอนสีที่มีบอนสีหลายชนิดซุกซ่อนอยู่
บอนสีนะครับ
แล้วก็คุณลุงยังขายมูลไส้เดือนที่ทำเองด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับแล้วก็เราก็ต้องขอบคุณคุณลุงเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้พวกเรามาเยี่ยมชมร้านนะครับ
ขอบคุณคุณลุงคุณป้านะคะ
ครับขอบคุณครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ